สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมา cast เกม Seven Guardians กับการปราบบอส Troll ประจำวันศุกร์ครับผม บอส Troll เนี่ยมีจุดสำคัญที่ต้องระวังคือมันปาระเบิดได้ครับ มันจะปาช่วงที่ประมาณสัก อืม สู้ไปสักพักครับมันจะปาระเบิด ตัวหลักๆที่ใช้ในการปราบตอนนี้นะครับที่เลือกมาก็มีคือ เนี่ย Beast Warrior กับ สโนโรกอีกแล้ว ไปดูดีกว่าครับว่าจะปราบมันยังไงก่อนไปขอเปิดสักทีดิ สิบใบ โอเค เริ่มจากสามดาวกันเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสามดาวก็ Beast Warrior สอง wave ครับหนึ่ง wave สอง wave แล้วก็สโนโรครับปิ้ว อ่ะลืมกด Beast War สโนโร แล้วก็ spam สโนโรได้เลยครับ มันไม่ติดแข็งเลยฮะ แต่ก็สู้ได้ จบไปหนึ่งครับสามดาว ชิวๆไม่มีอะไรมาก ตัวที่สองครับสี่ดาว เหมือนเดิมครับ บีทวอลสี่ดาวบวกห้าสโนโลกห้าดาวบวก บวกสามครับ หนึ่งสอง อ่าเริ่มแล้วฮะ อ่าเริ่มมีแช่แข็งให้เห็นนะฮะ คือยิ่งบอส เก่งเท่าไหร่ครับมันจะ เริ่มมีเรื่องของ เอาเมื่อกี้ผมเรียก Guardian มาลืมบอก Guardian นะยืนแทงให้เราได้เนี่ยตัวเนี้ย ยี่สิบใบฟ้าเองใช้ใช้เถอะ ได้จากการปราบเออหอคอยครับ หอคอยฉากแรกเลยอะ โอเคก็เหมือนเดิมนะตัวนี้ก็ คราวนี้ปัญหาคือห้าดาวมันจะแข็งให้เราหรือเปล่าต้องลองดูครับ ป่าคิดว่าห้าดาวน่าจะสองรอบนะฮะ ลองดูก่อน บีทบอลสองตัวสโนโลกมาแล้ว โหตีแรงมากครับร่างห้าดาว ไม่ไม่ค่อยติดแข็งด้วยติดไปทีนึงเมื่อกี้เห็นว่าแบบ เรียกพวกแล้วครับ หืมรวดเดียวหมดเลยครับ เอาไม่อยู่จริงๆ ได้ที่ประมาณล้านเก้านะฮะ ทุบทีเดียว กับปาระเบิดนี่เจ็บใจมากครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นสโนโลก สี่ดาวบวกห้าเนี่ยได้ทำได้น้อยกว่านี้หน่อยนึง แต่ประมาณ สองสาม ชุดน่าจะเก็บได้หมดครับ จุดสำคัญคือต้องพยายามเรียกนั่นออกมา เริ่มใหม่อีกครั้ง เรียกนะ Guardian ตัวนี้มาเนี่ยปุ๊บหนึ่ง สอง โอเค เฮ้ยทำไมมันเร็วจัง ไปเลย เริ่มสแปมเริ่มสแปมสโนโลกแล้ว ง่ายกว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บสโนโลกเห็นนี้มันตีแรงนะ เนี่ยฮะจบแล้วสองรอบ ก็แปลว่าบอสวันศุกร์ครับ Troll ใช้สโนโลกกับบีดบอลเก็บได้แน่นอนแค่ต้อง เรียก Guardian ช่วยนิดหน่อยตอนห้าดาวครับ ส่วนหกดาวยังไม่ไหวครับเปลืองแล้วก็ที่ไม่ทำหกดาวเนี่ยเพราะว่าอาวุธหกดาวนะครับมันต้องใช้ ไอ้ค้อนค้อนหกดาวอันนี้นี่ เนี่ยครับค้อนหกดาวซึ่งไม่ค่อยมีครับ หายากยาก ก็เลยล่าห้าดาวเนี่ยพอแล้ว ห้าดาวเซตนี่ก็หรูใช้ได้นะชุดเซตทอนทำไปเล่นไป ก็ลองล่านะทุกวันจะได้มีของห้าดาวใช้กับตัวละครของเรา คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ paluck ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ